ตักละตัก ตักเร็ว ตัก ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ก็คุณยายลงมาอาบน้ำไปกินน้ำนะครับ ตรงแม่น้ำนี้ครับ ครับ มาเดี๋ยวมา ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงบ่ายกว่าๆนะครับ มามามาไปไหนลูกไปไหน มามามาลงน้ำเร็ว มาเร็ว มา มาลงน้ำมา ลงมา ลงเลย ลงมา มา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 เลยมา เบนมาเบน เบน เบนมา มามามา มาอืมลงไปเร็วเฮ้ยลงอาบเร็ว ลงไป ลง ลงแล้วลง ลงไป เฮ้ย ไปลง ลง ลงเร็วเฮ้ย ลงไปลงเฮ้ย ไปลงไปละลงมา ลง ลงพูน มาเลยมา ลงใหญ่พูน มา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 ลงมา มา มาเฮ้ยลงไปลง ลงมาเฮ้ยเร็วมันร้อนแล้วเอาเร็วลงไปเฮ้ยลงเฮ้ยเดินลงไป ลงละลง ลงยาย น้ำเย็นไม่อยากลงหรือเร็วลงไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลงเฮ้ยลงไปเฮ้ยนี่ลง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 เฮ้ยลงไปลงลงไปเลยลงไปมึงลงเฮ้ยเฮ้ยลงอาบเร็ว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 เฮ้ยลงไปเอิญลงไปเยี่ยวอีกมึงเยี่ยวใส่น้ำมึงแม่เองน่ะใส่ใส่น้ำเอง อืมลงมา ลงเฮ้ยเลยลงอาบเร็ว ดูหลังคีเรจนมา ลงไป เฮ้ยเฮ้ยเลยเฮ้ยลง ลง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 ไป เฮ้ย ลงหมุดน้ำเลย ลง เฮ้ย น้ำไม่เย็นหรอก ลงไป ลงเร็ว ครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีวันนี้ คุณยายทองพูนได้ลงอาบน้ำแล้วนะครับมุดน้ำเลยลูกมุดน้ำเร็วบนสูงบนอะบนบนสูงเร็วขี้ใส่น้ำอีก นี่ครับเขาครับวันนี้คุณแม่ใจดี เห็นคุณยายทองพูนได้ลงอาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็ก็จะขึ้นไปอยู่ที่เก่านะครับ ครับ นอนลงละนอนลง นอนเจ็บลง ครับ ถ่ายในน้ำเลยครับ <laughs> บนสูง เร็ว เร็ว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 ถอยลง ถอยอาบเลย นอนลง นอนเฮ้ยไม่ต้องไปนู่นเด้อจระเข้ได้ฮึบอืมโอเค ลงน้ำแล้ววันนี้เออคุณยายเล่นน้ำแล้ว ลงอาบ เอาหัวหมุดลงหน่อย เร็วอืมครับ หัวหมุดลงหน่อยลูก ถอยลงเจ็บลงเร็วเจ็บนอนลงกล้าลงลึก ครับนี่นะครับโอ้ลุงบนสูงบน ครับคุณแม่ใจดี วันนี้ก็ คุณตาก็ได้ไปหาต้นอ้อย ที่ผู้ใหญ่ใจดีให้ไปเอาอยู่ประมาณสิบเชือกนะครับ ก็ได้ไปเอากันแต่เช้าเพิ่งกลับมาก็ได้เขาลงอาบน้ำครับ ถอย จะลิงไปไหนเนาะถอยเอินนอนลง ม้วนบนบนบนสูงบนสูงลงถอยลงถอยถอยละถอยถอยลงถอยลึกๆหน่อยเร็วบนสูงบนสูงบนสูงเร็วครับเอ่อซึ่งมีอาการ ลงเล่นน้ำตามธรรมชาติของเขานะครับ อันนี้ท่าน FC ต้องดูคลิปนี้ ตา เร็วเร็วสาดน้ำให้เร็วอื้อบนสูงบนสูงอยู่หัวน่ะไม่เปียกเลยบนสูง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 ถอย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 นอนลงเร็วเอาเอาเอาเออเนาะมามามาเลยมา มาท่านคุณแม่ผู้ที่ใจดี ได้โปรดติดตาม กดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะครับ ที่ได้ติดตามให้คุณยายทองพูนใจดี วันนี้ก็คุณยายขึ้นจากน้ำแล้ว ไม่กล้าเล่นนานครับ กลัว มาละมาได้มาดิมา มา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 ยืนดูทำอะไรหนูฮะ เออ พี่หลอกได้มา มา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 เลยมา มาละมา มาเดินมา ครับ โอ้ทุกวันนี้ก็หญ้าก็ไม่มีมันดูช่วงฤดูร้อนแล้วครับอืมจะกินนะดินเกลือเหรออ้าวปะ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 อย่าเล่นต้มปะปะละปะเฮ้ยมามามาโอ้ยมึนเทสูไป ขึ้นไป ขึ้น ครับ ท่าน FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ สับปะรดสับอะไรก็ไม่มีไม่มีคนช่วยครับ ถ้าท่านใดที่มีจิตเมตตาสงสารคุณยายทองพูน ขอให้ ได้ติดตามมาให้ด้วยครับ ให้เป็นกำลังใจคุณยายครับ ต้นสับปะรดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแล้ว